อันนี้ก็กระบะเหล็ก เอฟ ที ครับ สีแบบเทาทอง สีเทา
ดินนะ
ฮะ
ถ้าวิ่งดินนะ
โอ้โห วิ่งดินนี่ เหลือๆ แต่รถน่าจะรับไม่ไหวนะ ใหญ่เกิน
ปล่อยยางตันเลย
<laughs> ห้า หกดาวครับ เอ้ย ห้าดาว หล่อๆทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็รถของทีมงานปานเดือนครับ รถพี่เกรียงไกล ปานเดือนขนส่งครับ แปลงนาจิก้า โอ เอส ที หล่อจัดประหลัดบอกเลยครับ อันนี้เพลงเงียบแล้วนะ เราถ่ายต่อได้ครับ พี่ท็อปแท็บกำลังรีวิวอยู่นะ <laughs> พี่ท็อปแท็บนี่ก็คนดังครับ โอเคมาต่อนะครับท่านผู้ชมก็เปิดคลิปใหม่ไปเลย อยู่กันที่ท้ายรถสีพรกิจวัฒนา ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงครึ่งแล้วนะครับ รถชุดบ้านพี่สมชายเทอร์โบก็เริ่มมาแล้ว บรรยากาศงานเริ่มคึกคืนครับ เริ่มมีแสงสีเสียงไฟ พี่ทัศน์ครับ พี่ทัศน์ เฮ้ย เราเปิดแมสไม่ได้นะ นี่คนขับสุดหล่อเลยครับวันนี้ มาไกลไหมพี่
ไม่ไกลนะจากบ้านมานี่ไม่ไกลหรอกแปดกิโล
อ๋อ ใกล้ๆ พอได้อยู่ เสียทัศน์เจริญการช่างครับ คันนี้ก็สวยครับ เสีย เสียกาย เสียกายไหนล่ะเนี่ยทีนี้ อ๋อ เสียกายเมืองปทุมนะครับ อู่ช่างออฟ รถซิ่งอู่ช่างออฟ โอ้ย มุมนี้สวยมาก จนมาถึงวันนี้แล้วพี่ได้นอนบ้างหรือยัง
<laughs> นอนแล้วครับนอนแล้ว
<laughs> พี่สมชายนี่ก็ เป็น เรียกได้ว่าเป็นแนวหน้าของวงการแต่งรถเลยนะ ของชาวรถบรรทุกเรา เรียกได้ว่าเป็นแนวหน้าเลยนะ อันนี้รถส่วนใหญ่ที่มาก็พี่สมชายทั้งนั้นเลยครับ ที่จัดส่งพี่สมชายมานะ ตอนนี้แดดสวยมากเลยครับ เหมาะกับการถ่ายรูป นี้ผมก็วุ่นวายนิดนึง โอ้ เสียงถอยโดเรมอนด้วย สีเหลืองคันนี้ถือว่าเด็ดมากครับ เพราะว่าเป็นสีที่สว่าง ก็อันนี้เป็นรถของชนพี่สมกาย เราก็จะพาชมกันแป๊บนึงนะ คันนี้รถเสียทัศน์ คันนี้รถเสียหนึ่งครับ สองคันนี้เป็นของเสียหนึ่งเจริญภูมิ คันนี้คันของพี่ตี สามหกครับ แล้วก็คันนี้เป็นรถของพี่สมชาย นางฟ้า หล่อมากเลยนะ หล่อจัดประหลัดบอก อันนี้รถซุนชัย นะครับ บรรยากาศในงาน แสงสีไฟอะไรต่างๆก็เริ่มประกายออกมาเรียบร้อยครับ หล่อจัดเลยนะรถแต่ละคันในวันนี้ งานพี่ใหญ่ขอโชว์ครับ พี่ใหญ่จริงๆ เริ่มเล่นบ่อนิดหน่อยนะ โอ้ คันนี้นี่แปลกสุดในงานนะครับ เท่สุดๆเลยนะ คิดว่าเครื่องเสียงน่าจะเต็มลำ เอ็ม Car Audio แปลงยัดหกล้อเลยนะ สวยจัด <laughs> น่า น่าจะหนักน่าดูนะ เครื่องเสียงชุดใหญ่ไฟกระพริบ ใจมันรักครับแบบนี้นะกล้าพูดได้เลยว่าใจมันรัก ใจไม่รักจริงไม่ทำแน่นอนครับผม โหหล่อหล่อหล่อมากคันนี้ Crazy Bus Thailand ครับท่านผู้ชม กับเครื่องเสียงชุดใหญ่ถึงแปลงเป็นหกล้อ แต่งทรงยุ่นออกมานะ สวยงามตามสเต็ปเลยครับ แต่ละคันนี้เรียกได้ว่าสุดๆทั้งนั้นนะครับ พรรุ่งนภาชื่อป้าย รถวัยรุ่นจริงๆ
เสียสาเคซี่ปักเน
<laughs> สวัสดีมากครับผม
สวัสดีครับโอ้โห
<laughs> งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่
ใหญ่ใหญ่มากใหญ่
แล้วก็จัดเต็มของกินต่างๆ จัดเต็มมาก
ปีตลอดงาน
<laughs>
เดี๋ยวดูโซนนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไล่
โอ้ อู่นี้ก็ตามชื่ออู่เลยครับ ตีนระเบิด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเฮ้ย
<laughs> สุดจัดดีนะ ถ้าเกิดผมมีรถผมก็จะเอามาทำนะครับ เอามาเซ ซิ่ง